ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับช่องของตักกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ ที่เห็นจาก title ข้างล่างนะ จะมาพูดถึง lipstick ที่ตักชอบนะคะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวนะ มีผสมกันไปนะคะ ทั้งหมดเป็น Top สิบห้า นะคะ มีแค่ สิบห้า อันเท่านั้นนะคะ ที่จริงก็มีเยอะกว่านี้แหละ แต่ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวนานเกินไปนะคะ ก็มีแค่ สิบห้า อันเท่านั้น แต่ทุกคนก็รู้นะคะว่า lipstick สำหรับผู้หญิงยังไง สิบห้า อันก็ไม่พออยู่แล้ว เอออันนี้แค่สำหรับช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะ ก็นั่นแหละ ตักก็จะมา swatch นะคะ มีทั้งหมด มีทั้งนูด มีทั้งสีแดง มีทั้งสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ ตักก็จะมา swatch ให้ดูกันนะ ตักจะมา swatch ให้ดูบนริมฝีปากตั้งแต่สีอ่อนไปถึงสีเข้มกันเลยนะคะ ก่อนแรกเลยนะ สีที่อ่อนที่สุดที่ตักมีก็จะเป็นของ Maybelline นะคะ Color Sensational เป็นแบบ matte นะคะ ที่แบบ creamy matte อะแล้วอันนี้ชื่อสีว่า Clay Crush นะคะ เบอร์ เก้าสามสอง จะเป็นสีแบบนี้ กลิ่นหอมมากๆ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ matte นะคะ แต่แบบมันมีความนุ่ม มันมีเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่ เหมือนเป็น velvet อะไรเงี้ย รู้สึกดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งด้วยเกินไปด้วย ชอบมากๆเลยนะคะ คือปกติตั๊กจะใช้ตัว Clay Crush อันนี้นะคะสำหรับประจำวันอยู่แล้วนะ มันเหมือนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะ แล้วเราก็มาต่อกันด้วยสีต่อไปเลยนะ ก็คือของ Revlon นะคะ Super Luster Lipstick นะคะ เป็นแบบครีมชื่อสีว่า Mink นะคะ หกเจ็ดหนึ่ง พวก lipstick ของ Revlon ที่เป็นแบบครีมนะ สวยมากเลยนะคะ แล้วแบบอยู่ทนมาก pearl ของเขาว่าที่มันจะมีแบบ shimmer หน่อยๆนะคะ อันนั้นนะตักไม่ชอบแต่พวกครีมอะสุดยอดมาก อันนี้ก็คือ Mink นะคะ เป็นสีน้ำตาล บางครั้งตักก็ใช้อันนี้มันเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนลิปบาล์มนะคะ ต้อง layer หลายๆรอบหน่อย แต่ว่ามันให้สีที่สวยมากเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็มันจะน้ำตาลกว่าตัว Maybelline อันเมื่อกี้เยอะเลยนะ แล้วนี้ตักก็ชอบใส่คู่กับ Maybelline ตัวนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ตรงกลางปากอะนะ เพื่อแบบให้ดูปากมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้ง บางครั้งก็ใช้อันนี้ swipe เดียวเหมือนแบบไม่คิดอะไรมากเหมือนกัน พวกนูดเนาะ ทำเป็น ombre lip นะคะ สวยมากเลย เนี่ยสวยงาม ชอบมากเลยนะคะ กลิ่น อุ๊ย ติดจมูก ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีกลิ่นที่แบบไม่ดีหรือว่ากลิ่นที่หอมอะไรอย่างนี้นะ ก็ใครที่ไม่ชอบกลิ่นใน lipstick นะคะ อันเนี้ยผ่านเลยนะ ต่อมานะคะ ก็มาเอาใจคนที่อยู่ทางอเมริกากันมั่งนะ ตัวนี้ตักชอบมากเลยนะคะ มาจาก อี แอล เอฟ นะคะ อ่า Matte Lip Color สีชื่อว่า Praline นะคะ แปดสองสี่หกสี่ นะคะ จะเป็นลิป matte อย่างนี้นะ ถูกมากๆเลย ตักชอบมาก อันนี้ตักต้องสั่งจากอเมริกานะคะ เพราะว่าที่อังกฤษไม่ขาย เอลฟ์นะ ต้องสั่งจาก Amazon อะไรอย่างนี้นะ มันเป็นแบบ lip pen นะคะ มันจะมีตัวเป็นความสีน้ำตาลมากกว่าตัว Maybelline อันแรกนะ เห็นปะ เหมือนสองสีเนี้ยผสมกันแล้วมาเป็นสีเนี้ย <laughs> คือเข้าใจใช่ปะ คือเข้าใจ feel เนาะ เป็น matte นะ ไม่เหมือนสองอันแรก อันแรกของ Maybelline ก็ matte นั่นแหละ แต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้น แต่ตัวเนี้ย matte เลยนะคะ ต้องคิดอะไรมากเหมือนกัน คิดว่าโอเคเลยนะ สำหรับมันจะดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะ ต่อไปนะคะ อันที่สี่เป็น high-end อันแรกที่จะพูดถึงนะ มันคือ kat von D Lolita นะคะ อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ เป็นสีแบบโทนชมพูแต่ออกน้ำตาลออกม่วงนิดหน่อยนะคะ packaging เขาสวยมากเลยนะ แต่มันดูแบบเล็กๆไปหน่อย คืออันสุดท้ายอันนี้นะคะ คือ Lolita ตักใช้ประจำวันอยู่แล้ว อืม ก็มาลองดูด้วยริมฝีปากเลยนะ อันนี้อยู่ติดทนมาก ที่จริงสีนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แต่ว่ามันต้องระวังหน่อยเวลาทา เพราะว่ามันเป็น liquid lipstick นะ อยากจะลอง Double Dare ของ kat von D ดูนะ สำหรับตอน Spring Summer อะไร Everyday อะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยโอเคสำหรับหน้าหนาวเลยนะ แบบ everyday look สำหรับหน้าหนาว ชอบมาก โอเคนะคะ สีที่ห้านะ ก็มาต่อด้วยกันพวกสี mauve mauve อันแรกเลย ก็คือมาจาก Jeffree Star นะคะ คือ Androgyny นะคะ เป็นสีก็เหมือน everyday look นั่นแหละ แต่แบบออกม่วงชมพูนิดนึง กลิ่นเขาหอมมากเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดทนนานเหมือน kat von D เหมือนกัน คือสีเนี้ยเป็นสำหรับตั๊กสำหรับ everyday นะคะ แต่ว่าใช้สำหรับตอนกลางคืนที่ไม่อยากจะดูเยอะเกินไปนะคะ ก็คือใช้สีนี้เอา คือแบบให้เป็น everyday look แต่สำหรับตอนกลางคืนนะ ส่วนสีสีแรกเนี่ยเอาไว้สำหรับตอนกลางวันนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ดูมืดไม่ดูทึบเกินไปนะ ส่วนอันเนี้ยใช้สำหรับตอนกลางคืน อยู่ติดทนมากกินข้าวได้อะไรอย่างนี้นะคะ รอดแน่นอน นี่คือ Androgyny นะคะ ต่อมานะคะ ตั๊กก็จะมาเอาใจคนทั่วโลกเลย เพราะว่าอันนี้มีทั้งเมืองไทย อังกฤษ อเมริกานะคะ ก็คือ เน็กซ์ Liquid Suede อ่า Cream Lipstick นะคะ ชื่อสีว่า Soft Spoken L S C L ศูนย์สี่ นะคะ เอ่อ เน็กซ์ เพิ่งมาใน uk นะคะ ตัวสีเนี้ยตักชอบมาก พร้อมๆกันกับ เอ่อ Sandstorm ของ เน็กซ์ นะ แต่ตักใช้สีนี้มากกว่าตอนสำหรับ ฤดูหน้าหนาวนะคะ กลิ่นแบบไม่ค่อยโอสักเท่าไหร่นะคะ อีกอันนึงของ Sandstorm ของตักนี่กลิ่นโคตรเหม็นอะ อันนี้นะคะ มันจะสีอ่อนกว่า Androgyny เมื่อกี้นะ เกลียด application มันมาก applicator มันอะโคตรเกลียดเลยนะ ตักจะใช้เวลาแบบไปมหาลัยนะคะ เพราะว่ามันสีเดียวกับริมฝีปากของตักเลยนะ แต่ว่ามันเพราะว่าริมฝีปากคนเราใช่ไหมคะ ตัวสีในปากอะตัวลิปเอ่อ pigmentation ของลิปเอ่อของปากเราเนี่ย มันจะแบบเหมือนไม่เท่ากันพอทาสีเนี้ยแล้วมันเหมือนเท่ากัน แล้วมันจะดูเยอะเกินไปนะคะ ตักก็จะใช้อันนี้เวลาแบบถ้าเรียนแบบห้าโมงถึงหกโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าที่อังกฤษนะคะ เย็นแบบมืดเร็วมากแบบตอนสี่โมงห้าโมงเนี้ยมืดเร็วมาก ตักก็จะใช้อันนี้สำหรับตอนกลางคืนนะคะ ก็แบบตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ไป ต่อมาแล้วก็มาเอาใจคนทั่วโลกเหมือนกัน เพราะว่า ColourPop เขา ship ทั่วโลกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเอ่อ Ultra Matte Lip นะคะ ชื่อสีว่า Tulle คิดว่าน่าจะออกเสียงแบบนั้นนะคะ ก็ T U L L E นะคะ Tulle Ultra Matte Lip นะคะ ก็จะแห้งกว่าปกติหน่อยนะ อันนี้ก็ใช้ตอนสำหรับตอนคืนเหมือนกัน ไม่ค่อยชอบใช้มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นสีที่ชอบ เพราะว่าอันนี้มันแห้งให้ปากแห้งมาก แล้วก็มันตกร่องด้วยนะคะ บางครั้ง อันที่สามอันนี้นะ พอมันแห้งปุ๊บ มันจะสีเข้มมากกว่าเดิมนะจะอย่างเงี้ย เห็นปะสีเข้มมากเลยอะมันเอาความชุ่มชื้นออกจากปากเรานะ ต้องระวังกันหน่อย แล้วไม่ก็ทุกคนก็ต้องทาลิปมันข้างล่างไว้นะคะ ต้องแบบดูแลปากให้ดีมากเลยนะ ถูกด้วย หก ดอลลาร์นะคะ ก็ ship worldwide แล้ว ถ้าใครสนใจก็ไปทาง ColourPop เว็บไซต์นะคะ ตักจะลิงก์มาให้ข้างล่างนะ ก็ไปดูกันได้นะ ไปให้ทุกคนเสียตังค์กันอีกแล้วนะคะ ตักแน่ใจเลยนะว่าทุกคนอะต้องจ่าย เอ่อ อะไรอะ ค่าภาษีเข้าเมืองอะนะคะ แต่บางคนก็อาจจะไม่โดนก็ได้ ก็แล้วแต่คนไป แต่ส่วนมากแล้ว ถ้ามาจากอเมริกานะคะ แล้วมาถึงอังกฤษอะ ของตักโดนแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าไปถึงเมืองไทย ส่วนมากเมืองไทยอาจจะไม่โดนก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่กันไปนะคะ ก็ลองออเดอร์กันได้ ถ้าใครแบบอยากหา liquid lipstick ที่ถูกแล้วก็ถูกใจมีหลายสีให้เลือกนะคะ ไปดูที่ ColourPop ได้นะคะ มองไม่เห็นนะคะ ถ้าตักมองอยู่ตรงนี้นะ คือมองกระจกนะคะ ตอนนี้ใช้โทรศัพท์อยู่เหมือนกันนะ ก็คิดว่าน่าจะโอเค ไม่รู้มี lipstick ติดฟันหรือเปล่า ต่อไปเราก็มาเริ่มกันด้วยสีแดงกันเลยนะคะ อีกอันหนึ่งที่ตักชอบจาก Jeffree Star นะ ที่เป็นสีแดงที่สวยมาก ก็คือ Unicorn Blood นะคะ ไม่สวยงามมาก ตอนหน้าหนาวโดยเฉพาะนะคะ แบบว่าใกล้คริสต์มาสอะไรเงี้ย เข้าเดือนธันวาแล้วนะคะ จะชอบใส่มาก ก็ใครที่หา lipstick สีแดงที่ออกเลือดเลือดหมูอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ลองใช้อันนี้ได้ ใครไม่มั่นใจนะคะ ให้ใช้ lip liner ก่อนนะ คุณน่าจะเห็น สวยปะ มันจะออก dark ๆหน่อยนะคะ อันนี้ตักเคยได้ทำรีวิวไปแล้วนะคะ ตักจะลิงก์ไว้ให้เพิ่งไม่นานเองนะ เพิ่งวิดีโอที่แล้วเองนะ จาก Stylenanda ทรี Concept Eye นะคะ เป็น Liquid Lip Color นะ ชื่อสีว่า Obsessed เป็นสีที่ออกแดงน้ำตาลเลยนะ ลิงก์วิดีโอไว้ให้ข้างล่างนะคะ ที่ตักรีวิวไปนะ ตักจะลงไว้ให้เลย คล้ายๆกับ Unicorn Blood อันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะออกน้ำตาลกว่านะ ออกส้มๆกว่านิดนึงนะคะ ทุกคนจะเห็นกันตรงนี้นะ มันไม่ได้น้ำตาลกว่า มันจะดูแบบส้มนิดนึงอะเข้าใจปะคำว่าส้มนิดนึงอะตัวเมื่อกี้มันจะมีสีม่วงนะคะ ของ Jeffree Star Unicorn Blood จะมีสีม่วง ส่วนนี้จะออกน้ำตาลส้มอะไรอย่างนี้นะมีขายใน england แล้วนะคะ อันนี้นะ ที่ตักเพิ่งได้มานะคะ เป็น Winter Collection ของเขานะ ตักไม่รู้ว่าเป็น Limited Edition เปล่านะ แต่ว่ายังหาได้อยู่นะคะ ก็คือเอ่อของ Jouer นะคะ เป็น Liquid Lipstick นะคะ ชื่อสีว่า Cabinet นะคะ กลิ่นเหมือนวานิลามาก เป็นสีแดงเลยนะคะ อันนี้แดงสว่างนะคะ เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะภาษาภาษาไทยอะเนี่ยแดงออกสว่างหน่อยนะคะ แต่ว่าเกลียดตัว applicator มาก หรือว่าได้อันที่ไม่ดีก็ไม่รู้นะคะ เหมือนแบบบาง เหมือนแบบขนมันไม่พออะ เออ ประมาณอย่างนั้นน่ะ แต่ชอบสีนะคะ แล้วเกลียดตัวไอ้นี่มากเลย ไอ้เหลี่ยมๆเนี่ยเนี่ยสีเนี้ยเหมาะเลยนะกับชุดสีแดงอะไรอย่างงี้นะคะ ตาธรรมดาอะไรอย่างงี้นะ ไม่เยอะเกินไป lipstick สีแดงอันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาจาก Revlon เหมือนกันนะคะ ชื่อสีว่า Fire and Ice นะคะ เจ็ดสองศูนย์ นะ เป็น Super Lustrous Lipstick นะคะ สวยมาก เป็นสีแดงที่ออกส้มนิดนึงนะ ใครที่แบบชอบเบาๆ อันนี้ก็ใช้ได้ทุกฤดูนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบ ครีม formula นะ สวยงามมาก แล้วก็ประมาณ เจ็ดปอนด์เก้าสิบเก้า หรือ หกปอนด์เก้าสิบเก้า นี่แหละ Creamy มากๆนะคะ เหมือนของ แม็ก Cream Sheen อะ ชอบมาก packaging ก็ดูมีราคานิดนึงนะ แต่ทางอเมริกาก็น่าจะหาได้นะคะ พวกของเกาหลีมันก็น่าจะส่งไปนะ อันนี้ก็มาจาก Peripera นะคะ เป็นเอ่อ tint นะคะ สีที่สองนะคะ อันนี้ก็เอาใจคนที่อยู่ทางเอเชียเนาะ ใครที่ชอบแบบลิป ombre อะไรเงี้ย เขาน่าจะทำให้รสชาติดีหน่อยนะ โห เต็มฟันเลย <laughs> เป็น water base นะ มันจะออกเป็นน้ำๆอ่ะ มันจะเหมือนแตกหน่อยนะคะ มันก็แต่ว่ามันก็ทำให้ดูธรรมชาติดีนะ นี่ก็เป็น lipstick ของ Maybelline นะคะ ชื่อว่า Color Drama นะคะ อะไรอะ Intense Velvet Lip Pencil นะ ชื่อสีว่า Berry Much นะคะ สามหนึ่งศูนย์ นี่นะ กลิ่นหอมมากนะคะ คล้ายๆของ NARS อะแต่ว่าตักชอบอันนี้มากกว่านะ เป็นสีม่วงนะคะ อันนี้คือ lip tint เมื่อกี้นะคะ อันนี้คืออันนี้นะ ถูกมากเลยนะ ประมาณสี่ปอนด์กว่า ตักมีแทบทุกสีเลยนะคะ ของของตัว Color Drama นี่นะ สวยงามมาก อันต่อไปนี้ก็ของ Maybelline เหมือนกันนะคะ ก็เป็นเหมือนกับอันแรกเลยนะคะ ที่ตักพูดถึง อันนี้ชื่อสีว่า Divine Wine นะคะ เก้าเจ็ดห้า นะคะ เป็น lipstick matte เหมือนกัน อันที่อันนี้นะ อันแรกอันนี้นะคะ สวยมากเลยนะ ใช้เยอะมากอันเนี้ย ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เป็นสีที่แบบหาได้ง่ายมากเลยนะ ถ้าใครอยากให้มัน matte มากกว่านี้นะคะ ไม่อยากให้แบบ มัน creamy เกินไปนะ ให้ใช้แป้งนะคะ สับๆเอา ก็จะ matte ทันทีแล้วก็อยู่ทนนานมาก มาต่ออันสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็น lipstick ของ Colourpop นะคะ นี่นะ สวยมากเลยนะ อันนี้เป็น lipstick นะคะ ชื่อสีว่า Shop ทู เป็น Formula Matte X นะคะ ก็เป็น matte ที่สุดที่เขามีแล้วนะ อันนี้ creamy มากๆ เป็นสีที่เข้มที่สุดที่ตักชอบใส่นะคะ มันจะเป็นสีแดงออกน้ำตาลเข้มนะคะ เกือบถ้าทาเยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบเหมือนน้ำตาลไปแล้วนะ ก็นี่นะคะ น้ำตาลออกม่วง ไม่รู้จะอธิบายสียังไง อธิบายสีไม่เก่งนะคะ เลิศไหมชอบมากเลยนะ อันนี้แค่ห้าดอลลาร์นะคะ อันนี้ก็คืออันสุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะ โอเคนะคะ ทั้งหมดทั้งวิดีโอก็มีเท่านี้นะ ทั้งหมด สิบห้า lipstick สำหรับเรือนฤดูใบไม้ร่วงกับหน้าหนาวนะคะ ตั๊กก็หวังว่ามันน่าจะช่วยทุกคนได้นะคะ เพื่อเลือก lipstick หลายๆแบบหลายๆสี ให้เหมาะกับสีตัวเองสำหรับหน้าหนาวนะ แล้วถ้าใครมี lipstick ที่ตัวเองชอบมากๆสำหรับใส่สำหรับหน้าหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่าไปที่ Facebook หรือ Instagram ตั๊กก็ได้นะคะ ว่าตัวเองชอบ lipstick อะไรนะ แล้วตั๊กถ้าตั๊กไม่มีใน collection นะคะ ตั๊กจะรีบวิ่งไปซื้อเลยทีเดียวเลยนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยจะเป็นปุ่มสีแดงๆข้างล่างนะคะ ก็ค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย